สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะน้าน้อยพามาจัดชุดเซ็ตเบาๆราคาสุดคุ้มอีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชม วันนี้ ขออนุญาตบอกก่อนค่ะสวนของเราตั้งอยู่ตำบลโคกพระอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะคะรอบส่งของ EP นี้ก็คือจัดชุดเซ็ตชุดโปรสุดคุ้มนะคะราคาชุดละ250 บาทราคารวมส่งค่ะถ้าโอนถ้าปลายทางนะน้อยขอบวกเพิ่มอีก30 บาทนะคะท่านผู้ชมตอนนี้ราคาค่าส่งปรับขึ้น จากเดิม ท่านผู้ชมก็คงจะพอทราบกันอยู่นะคะสำหรับใครที่เอฟไม้สวนนั้นสวนนี้ เจ้าของสวนก็จะแจ้งนะคะว่าราคาส่งเพิ่มขึ้นเรามาดู ชุดแรกกันเลยนะคะสำหรับชุดแรกชุดที่1นะคะชุดที่1ก็จะมีนี่เลยค่ะ ชมพูทวีปป้ายสวยๆนะคะต้นที่1แล้วก็เรือนหลวงค่ะเรือนหลวงเขาจะเป็นไม้กัดสีถ้าเกิดว่าโตเต็มวัยขึ้นไปนะคะเขาจะกัดสีสวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม ก็เป็นไม้กัดสีนะคะ เศรษฐีสุพรรณค่ะ ลูกไม้ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมเป็นต้นที่4ต้นที่5ก็คือ9ทับนะคะ9ทับก็สวย ด่างทุกใบค่ะด่างจึ้งๆน้าน้อยก็เอามาจัด ชุดโปรชุดเซตให้ด้วยนะคะท่านผู้ชมสำหรับชุดที่1ชุดที่2ค่ะ ชุดที่2นะคะก็จะมีชายชน1ต้นเศรษฐีสุพรรณ1ต้น แล้วก็ มณีมรกตค่ะมณีมรกตด่างจึ้งๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม หนุมานจองถนน เห็นท่านผู้ชมหลายๆท่านถามถึงน้าน้อยก็เลยเอามาจัดจริงๆน้าน้อยว่าจะเก็บตั้งแม่นะคะสำหรับหนุมานจองถนน ชมพูทวีปค่ะชมพูทวีปป้ายสวยทุกใบนะคะแดงทุกใบค่ะอยู่ในชุดเซตที่2นะคะ มาต่อกันที่ชุดที่3เลยค่ะ ชุดที่3ก็จะประกอบไปด้วย พัทยา1ต้น เรือนหลวงนะคะเรือนหลวง1ต้น เมืองสีชนเมืองสีชน1ต้น ทิพวารีค่ะทิพวารีที่เขา เพี้ยนมาจาก ดารานพรัตน์นะคะ ชมพูทวีปค่ะให้ไปด้วย1ต้นนะคะสำหรับชุดเซตที่3ค่ะ มาต่อกันที่ ชุดที่4เลยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย มณีมรกตค่ะมณีมรกตด่างสวยๆนะคะ ศิลาเพชรค่ะศิลาเพชรกำลังเริ่มกัดหน้าแล้วนะคะท่านผู้ชม ชายชนค่ะชายชนป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ชมพูทวีปค่ะ เศรษฐีสุพรรณกำลังเริ่มกัดหน้าแล้วนะคะท่านผู้ชม อยู่ในชุดเซตที่ 4 ค่ะ ชุดที่ 5 นะคะ ชุดที่ 5 ก็จะประกอบไปด้วย มณีมรกตค่ะ พรรัตนะนะคะ นพเก้าค่ะ ศรีกาญจนาเจน1นะคะ เรือนหลวงค่ะ อยู่ในชุดเซตที่ 5 นะคะ เซตที่ 6 ค่ะ เซตที่ 6 นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย นี่เลยค่ะ เพชรสุวรรณโชติหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม ไก่เศรษฐีค่ะ นพเก้า ลูกไม้ด่างสวยๆแบบนี้นะคะ รัตนรุ่งเรืองค่ะ อยู่ในชุดเซตที่ 6 นะคะ แต่ละชุดเซตเราทำเป็นเซตให้มาในราคาสุดคุ้มแล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนว่าขอไม่เอาต้นนี้ได้ไหม ไม่เอาต้นนี้ได้ไหม เพราะว่ามีแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็คือเราจัดชุดเซตให้แล้วนะคะท่านผู้ชม มาต่อกันชุดเซตที่ 7 นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย เศรษฐีสุพรรณค่ะ เมืองสิชน ลูกไม้ด่างสวยๆนะคะ แล้วก็ เพชรพญาเสือที่ใครๆที่ถามหาในช่วงนั้นนะน้อยยังไม่มีจำนวนให้นะคะ แต่ชุดนี้นะน้อยเอามาจากชุดเซตก็จะมีอยู่ประมาณ2ต้น แต่อยู่ไม่ให้ดูเอานะคะว่าอยู่ในชุดเซตที่เท่าไหร่ แล้วก็ชุดเซตที่7คือต้นสุดท้าย เพชร7สีค่ะ ชุดนี้จะมีเพชรอยู่2เพชรนะคะท่านผู้ชม สวยมากๆเลยค่ะ ด่างจึ้งๆด้วยนะคะสำหรับชุดเซตที่7ค่ะ มาต่อกันเซตที่8เลยนะคะท่านผู้ชม รัตนรุ่งเรืองค่ะ รัตนรุ่งเรือง รวยล้นฟ้านะคะ รวยล้นฟ้า รัศมีเงินค่ะ รัศมีเงิน แล้วก็เราให้ไปด้วยนะคะ ยักษ์กุเปรันค่ะ ยักษ์กุเปรัน น้อยไปหามาได้ต้นหนึ่งนะคะ ไก่เศรษฐีค่ะ นี่ก็คืออยู่ในชุดเซตที่8นะคะท่านผู้ชม มาต่อกันเซตที่9เลยค่ะ เซตที่9นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย9ทับค่ะ 9ทับ ด่างสวยๆจึ้งๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรพญาเสือค่ะ เพชรพญาเสือเป็นไม้แยกหน่อนะคะ ต้นนี้ แล้วก็ ชมพูทวีปค่ะ ชมพูทวีปนายทองเหม็นนะคะ นายทองเหม็น ปกติน้าน้อยก็จะขายแยกต้นนะคะ อยู่ในต้นละ70บาท แต่ถ้าเกิดว่าเราเอามารวมชุดเซตแบบนี้รับรองว่าท่านผู้ชมได้ราคาเกินคุ้มแน่นอนค่ะ เพราะว่าแต่9ทับก็100กว่าบาทแล้วนะคะ แล้วก็ประกอบไปด้วยนพเก้าค่ะนพเก้าด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แต่ละชุดเซ็ตคุ้มมากๆเลยค่ะถ้าเราเอาเป็นเซ็ตแต่ถ้าใครบอกว่าเลือกต้นก็จะอยู่ในเรทราคาต้นละนะคะก็จะไม่ได้ราคานี้ค่ะ มาต่อกันชุดที่10เลยนะคะท่านผู้ชม ก็จะประกอบไปด้วย ทับทิมทองค่ะ ทับทิมทองนะคะ มาต่อกันชุดที่10ค่ะชุดที่10นะคะท่านผู้ชม ทับทิมทองคือต้นที่1นะคะ นพเก้าค่ะนพเก้าด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะคือต้นที่2ค่ะ นายทองเหม็นนายทองเหม็นให้ไปด้วยนะคะ เรือนหลวงค่ะเรือนหลวง ฟอร์มสวยมากๆเลยนะคะ สองฝั่งโขงค่ะสองฝั่งโขงหน้าแดงสวยมากๆเลยนะคะสำหรับชุดเซตที่10ค่ะ มาต่อกันที่เซตที่11นะคะ ต้นที่1ค่ะสัจธรรมค่ะ เป็นไม้แยกหน่อนะคะต้นนี้น้องมีหัวแล้วค่ะ ต้นนี้เมืองสิชลค่ะเมืองสิชลต้นนี้สวยมากๆเลยนะคะ9ทับค่ะ9ทับก็ให้ไปด้วยนะคะด่างจึ้งๆด่างทุกใบค่ะ นายทองเหม็นนะคะนายทองเหม็น แล้วก็คุณชายชนค่ะคุณชายชน ก็ใบนี้มีตำหนินะคะเพราะน้าน้อยก็เลยเด็ดออกไปค่ะก็จะมีอยู่3ใบ1หลอดหลอดใหม่เขาก็แดงนะคะท่านผู้ชม มาต่อกันชุดเซตที่12เป็นเซตสุดท้ายนะคะ ต้นใหญ่ๆโตๆเอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยค่ะสำหรับจุฬาลงกรณ์ตัวนี้ด่างแผงด้วยนะคะถ้าใดเอาไปเก็บก็น่าจะมีอนาคตอยู่นะคะ ก็ มณีมรกตค่ะมณีมรกต ต้นนี้นะคะนกหัสดายุแล้วก็เรียกทรัพย์อยู่ในกระถางเดียวนะน้อยก็ให้ไปเลยค่ะชุดนี้ก็จะได้ไม้6ต้นนะคะท่านผู้ชมถ้าใครเรียกชุดนี้ดูนายทองเหม็นค่ะนายทองเหม็นต้นนี้กัดหน้าแล้วนะคะสวยค่ะ ชินบัญชรชินบัญชรที่ใครๆตามหาอยู่น้าน้อยก็ให้ไปด้วยนะคะ ครบจบทุกเซตแล้วค่ะมีทั้งหมด12เซตนะคะท่านผู้ชม ช่องทางการติดต่อของน้าน้อยนะคะเบอร์โทรของน้าน้อย 0982315971 ค่ะเป็นเบอร์ที่แอดไลน์ได้เลยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็อยู่หน้า Facebook ของน้าน้อยก็คือสะอาดเหล่าพรค่ะ ถ้าใครสะดวกทางไหนก็โทรหรือแอดไลน์นะน้อยมีปลายทางนะคะ แต่ถ้าใครโอนก็อยู่ในชุดเซตละ 250 บาท ถ้าปลายทางนะน้อยขอบวกเพิ่มเป็น 280 บาทนะคะ ในแต่ละชุดเซต วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวน้าน้อยจะหาโปรดีๆ มาแนะนำให้ท่านผู้ชมอีกนะคะ สวัสดีค่ะ